สิบ มาตรการเยียวยาล่าสุดซึ่งรัฐบาลอนุมัติสำหรับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน หนึ่ง เพิ่มวงเงินสำหรับซื้อก๊าซหุงต้มให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนละ หนึ่งร้อย บาท สอง เติมวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มเดือนละ หนึ่งร้อย บาทสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นผู้ค้าอาหารหาบเร่แผงลอยต่างๆกับร้านค้าที่ร่วมโครงการ สาม ช่วยค่าน้ำมันเดือนละ สองร้อยห้าสิบ บาทให้กับพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์ที่จดทะเบียนไว้กับกรมการขนส่งทางบกทั่วประเทศ สี่ ตรึงราคาก๊าซ เอ็น จี วี อยู่ที่ สิบห้าจุดห้าเก้า บาทต่อกิโลกรัม ห้า ผู้ขับขี่รถแท็กซี่ตามโครงการลมหายใจเดียวกันได้สิทธิพิเศษในการซื้อก๊าซในราคา สิบสามจุดหกสอง บาทต่อกิโลกรัม หก ลดค่า เอฟ ที ไฟฟ้า ยี่สิบสอง สตางค์ต่อหน่วยสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือน เจ็ด ตรึงราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลอยู่ที่ไม่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตรไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายน หกห้า แปด กำกับการปรับราคาก๊าซหุงต้มให้ไม่สูงจนเกินไปในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน หกห้า นี้ เก้า ลดเก็บเงินสมทบจากประกันสังคมมสามสาม จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ลดเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ สิบ ลดเก็บเงินสมทบประกันสังคมมสามเก้า จาก เก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และมสี่สิบ ลดลงเหลือ สี่สิบสอง บาทถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อเดือนตามทางเลือกของมสี่สิบ ซึ่งภาพรวมของ สิบ มาตรการนี้จะเริ่มมีผลในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองห้าหกห้า นี้ ยกเว้นบางมาตรการที่มีผลตั้งแต่เดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปเลยครับ